อุ๊ยได้เล่นกับรู้2แล้ววะ แต่เขาจะเล่นหรือเปล่าแต่นี่คือเอารู้มาหมดเลยนะ <laughs> ไอ้เหี้ยโดนแย่งรู้ เล่นอะไรดีวะ ตัวที่จะ support ได้
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
รูน rebound กันอยู่ไหน swingman นี่รูน rebound
こいつ。
อึ๊บไปรู rebound เว้ย
さあ、一本だ。
ดี ต้องทิป2ทีด้วยนะ ไอ้ห่าเอ้ยกดเร็วไปหน่อยทีแรก เอาจูนไม่ดูใต้แป้นไว้แล้วเพื่อน
さあ、一本だ。
มา ทำไมถึงอยากจะยิง3ขนาดนั้นวะเพื่อนใจเย็นๆก็ได้
どうした？
โอ้โหจูนแม่ง
5 点以内に抑えるんじゃなかったのか？
เออ จูนกูถามจริง ไอ้เหี้ยท่านี้ต้องเก็บแดกหมดแล้ว มันมีจังหวะเดียวเอง
面白い。
まぐれがあるか。
โอ้โห แม่งเอ้ย ไอ้นี่ไม่ทัน รบกวนไม่ทัน นี่ไงกูตบเองเลย โอเค โอ้โห แม่งยิงแสกทีเดียวลงเลย เพื่อนกูยิงไปกี่ทีวะเนี่ย3ทีแล้วมั้ง เออ เข้าเหอะ ไม่เข้า
決めてやる。
เฮ้ย จุนมันเหวออะไรวะ
負けねえぞ。さあ、一本だ。
โอเค ยังมีโอกาสอยู่ ยังมีโอกาสอยู่เพื่อน 3แต้มอย่าโดนตบแล้วกัน
勝負はこうでなくちゃいかん。はっ、来い。
3แต้มต้องไม่ให้เพื่อนโดนตบอ่ะ เพราะว่าน่าจะเข้าลูกเนี้ย
よしよし、いいぞ。
ดี น่าจะอันติ ไอ้นี่แล้วมั้ง ดูทรง ดี เออ ดียิงเลย
さあ、一本だ。
ยิงเลย เออ ดีมาก
さあ来い。
<coughs>
天才！勝利を呼ぶ男と呼びなさい、私のことは。なめんな。
สวย
さあ来い。
<coughs>
まぐれがあるか。
เอ้ยรู้ทั้งรู้ไอ้เหี้ย ตบเร็วไปหน่อย
面白い。
อึ๊บ แม่งเอ้ยกดส่งไม่ทัน โอ้ยดีนะลูกสแต็ก ถ้าเมื่อกี้กดส่งเพื่อนน่าจะได้ยิงโล่งเลยนะ
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
มา
勝負はこうでなくちゃいかん。
กระเด็นตัวหนึ่ง ได้ดังเว้ย แต่จะได้หรือเปล่า30วิ โอ้ย
なめんなよ。
อุตส่าห์ใช้ท่าที่มันเพิ่มระยะแล้วนะ
さあ、一本だ。
สวยเพื่อน ดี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 
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
รีให้ ไม่เป็นไรผมเก็บให้ แล้วผมก็เล่นเองอุ้ย โหแม่งโดนสตัน อดเท่เลย
容赦するなよ。
ดีครับ มาผมขอมั่ง
さあ来い。
<laughs> หลังๆรัวๆเลยเว้ย หลังๆเข้ารัวๆเลยเว้ย อื้อ